สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เกอร์ก็จะมานำเสนอข่าวเกี่ยวกับวิภาวีสีทองนะครับที่เมื่อวานล่าสุดเนี่ยก็พาทีมฮุนไดเอาชนะเปเปอร์ไปได้ 3-1 เซตนะครับและแน่นอนครับสื่อเกาหลีเนี่ยพวกเขาประโคมข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยหลายกระทู้เลยนะครับ 3-4 กระทู้เลย และแต่ละกระทู้ครับบอกได้เลยว่าน่าสนใจมากๆหัวข้อแต่ละหัวข้อเนี่ยหยิบยกขึ้นมาได้แบบเราก็ไม่มีมุมนี้เหมือนกันนะโอ๊กรู้สึกว่าแต่ละหัวข้อเนี่ยครับน่าจะมานำเสนอให้กับเพื่อนๆมากเลยเพราะว่าเป็นมุมมองที่แตกต่างจากพวกเราพอสมควรนะครับรวมถึงคอมเมนต์ของแฟนเกาหลีใต้ครับว่าพวกเขารู้สึกอย่างไรนะครับคลิปที่แล้วเนี่ยโอ๊กอาจจะทำคอมเมนต์น้อยไปนิดนึงเพราะว่าโอ๊กไลฟ์สดเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ทำคอมเมนต์เลยคอมเมนต์มันอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ตอนนี้ครับคอมเมนต์มาแล้วครับเป็นกระบุงเลยทีเดียวนะครับและเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรนะครับวันนี้เราค่อยๆไล่เรียงกันไปทีละเรื่องนะครับและเพื่อให้เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ไปเริ่มกันที่ข่าวของทางเกาหลีกันก่อนเลยครับล่าสุดนะครับก็ได้มีการทำหัวข้อข่าวเกี่ยวกับมดวิภาวีของเราเนี่ยหลายหัวข้อเลยนะครับไปเริ่มที่หัวข้อแรกเลยครับอันนี้เขาจั่วหัวได้น่าสนใจพอสมควรนะครับเขาจั่วหัวประมาณว่าฮุนไดนะครับมีนักกีฬาต่างชาตินะครับที่สามารถเล่นได้ดีด้วยกันทั้งคู่นะครับโดยหัวข้อข้างในในเรื่องข้างในเนี่ยโอ๊กจะสรุปให้นะครับเขาพูดประมาณว่าวิภาวีสีทองนะครับหัวเสาทีมชาติไทยของเราเนี่ยกับโมม่าชาวแคเมรูนนะครับสามารถเข้ากันได้ดีมากๆทั้งในสนามและนอกสนามนะครับโดยเขาเจาะจงไปที่วิภาวีของเราครับเขาบอกว่าวิภาวีของเราเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าจะตัวเล็กนะแต่ก็มีความสามารถในการกระโดดโจมตีที่ดีลอยตัวอยู่ในกลางอากาศได้นานนะครับแล้วก็มีลูกตีอันทรงพลังมากๆโดยวันนี้ครับวิภาวีทำไป5คะแนนอัตราความสำเร็จ 26.32 ส่วนอัตราในการรับนะครับวิภาวีก็ทำได้ดีเหมือนกันนะครับด้วยสถานการณ์เช่นนี้ครับทีมฮุนไดก็สามารถใช้งานวิภาวีได้ดีมากๆและวิภาวีก็เข้ามาเติมช่องว่างให้กับทีมฮุนไดได้ดีโดยหลังจบเกมนะครับโค้ชซังซองฮยองนะครับก็ได้บอกว่าวิภาวีเนี่ยไม่ได้ซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมนานแต่ว่าก็สามารถดึงจุดเด่นของตัวเองออกมาได้เขาเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยวิภาวีจะต้องดีขึ้นอย่างแน่นอนเพราะว่าเขานั้นมีพื้นฐานที่ดีเป็นผู้เล่นที่แข็งแกร่งและเขาจะเล่นได้ดีมากขึ้นในสนามวีลีกอย่างแน่นอนเพราะว่าเขาได้เรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับแบบ feeling ประมาณนี้เนาะ และหลังจบเกมนะครับเขาก็บอกว่าวิภาวีก็ได้ให้สัมภาษณ์ด้วยนะครับเขาบอกว่าวิภาวีเนี่ยรู้สึกดีใจที่ทีมชนะแต่เขาก็ยังมีข้อผิดพลาดมากมายที่จะต้องปรับปรุงและวิภาวีก็บอกว่าฉันต้องพยายามให้มากขึ้นนะครับก็ถือว่าเป็นการตอบให้สัมภาษณ์ในสไตล์ไทยของพวกเราอะเนาะก็คือมีการถ่อมตัวอยู่ตลอดเวลานะครับโดยเขาได้วิเคราะห์ออกมาอีกด้วยครับว่าตอนนี้วิภาวีค่อนข้างโชคดีนะครับเนื่องจากโมม่าเนี่ยก็เล่นอยู่ในลีกเกาหลีมาแล้ว2ฤดูกาลนะครับทำให้ฤดูกาลนี้เนี่ยเขาสามารถที่จะ support วิภาวีได้เป็นอย่างดีเลยและโดยนักข่าวครับเขาก็ได้ยิงคำถามเกี่ยวกับวิภาวีครับว่าชีวิตในเกาหลีเป็นอย่างไรนะและวิภาวีก็ได้ตอบครับว่าอากาศหนาวกว่าประเทศไทยเล็กน้อยนะต้องแต่งตัวให้ดีประมาณนี้นะครับโดยวิภาวีครับก็ได้ทิ้งท้ายว่า ทีมฮุนไดนะครับเป็นทีมที่ดีและฉันหวังว่าจะสนุกไปกับโอกาสในการเล่นที่เกาหลีในครั้งนี้ประมาณนี้นะครับแล้วผู้สื่อข่าวนะครับก็ยังยิงคำถามไม่เลิกนะครับเขาบอกว่าตอนนี้วอลเลย์บอลไทยเนี่ยแซงเกาหลีไปแล้วนะครับเขาบอกว่าการสนับสนุนของสมาคมของไทยเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับแล้ววิภาวีก็ตอบว่าถ้าทำผลงานได้ดีก็จะได้รับรางวัลนะครับและโมม่านะครับบีหลังชาวแคเมรูนนะครับเขาก็บอกว่าแชร์ให้ฉันด้วยนะ <laughs> ประมาณว่าเฮ้ยมดได้เงินมาแล้วเนี่ยแบ่งรางวัลให้บ้างอะไรแบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นโมเมนต์ติดตลกไปนะครับโดยสื่อเกาหลีครับเขาได้สรุปทิ้งท้ายไว้ครับเขาบอกว่าการที่นักกีฬาต่างชาติเนี่ยจะต้องย้ายมาเล่นในอีกชาติหนึ่งมันมีความแตกต่างในเรื่องของภาษานะครับเขาบอกว่าผู้เล่นต่างชาติเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมดแล้วก็ทางด้านของโมม่าเนี่ยต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องต่างๆและก็เรื่องจิตใจด้วยซึ่งเขาก็จับตามองครับว่าวิภาวีเนี่ยจะประสบความสำเร็จในวีลีกหรือไม่นะครับและนี่ก็เป็นสิ่งที่สื่อเกาหลีเขามองนะครับว่าวิภาวีจะเป็นอย่างไรนะครับในครั้งนี้อกสรุปให้ง่ายๆก็แล้วกันนะครับคือเขาก็มองว่าวิภาวีเนี่ยเปิดตัวได้ดีเปิดสนามได้ดีนะครับถึงแม้ว่าจะมีเวลาร่วมกับทีมน้อยก็ตามสิ่งที่วิภาวีโดดเด่นนั่นคือการกระโดดที่สูงมากๆการโจมตีที่รุนแรงการเล่นเกมรับที่ดีและเขาก็มองว่าความสัมพันธ์ของผู้เล่นต่างชาติในทีมฮุนไดเนี่ยอย่างโมม่ากับวิภาวีเนี่ยคือมัน flow ไปด้วยกันได้มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะครับแล้วสื่อเกาหลีครับพวกเขาก็หวังว่าวิภาวีเนี่ยจะประสบความสำเร็จในวีลีกนะครับพวกเขาก็คอยเป็นกำลังใจช่วยนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวที่อบอุ่นมากๆนะสำหรับโอ๊คถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับสำหรับวิภาวีสีทองของเราในการประเดิมสนามในครั้งนี้นะครับส่วนในเรื่องของโค้ชนะครับเขาก็พูดประมาณว่าการที่จะประเมินวิภาวีเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากมากๆเพราะว่าวิภาวีเนี่ยเพิ่งเริ่มซ้อมกับทีมได้เพียงแค่2วันเท่านั้นแต่ในอนาคตเขาเชื่อว่าวิภาวีของเราเนี่ยจะทำผลงานได้ดีอย่างแน่นอนเพราะว่าทักษะพื้นฐานเนี่ยยอดเยี่ยมมากๆซึ่งนายโอ๊คมองจากมุมมองตรงนี้นะครับก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะเพราะว่าต่อให้วิภาวีเนี่ยเพิ่งซ้อมแค่2วันแต่วันนี้ก็ยืนยาวจนแทบจะเต็มเกมนะครับโอ๊คเชื่อว่ายังไงมดก็น่าจะผ่านบททดสอบตรงนี้ไปได้ไม่ยากสักเท่าไหร่ครับยังไงก็ผ่านไปได้อย่างแน่นอนนะครับและโอ๊คเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการโจมตีเนี่ยน่าจะดีขึ้นอย่างแน่นอนเพราะว่าตอนนี้บทบาทของมดเนี่ยก็คือการเล่นเกมรับไปก่อนนะครับแต่ว่าการเล่นเกมรับของมดนี่ก็โคตรเนียนเลยเพื่อนๆคือเอาง่ายๆคิมดาอินเนี่ยยืนอยู่เฉยๆเนี่ยบอลมาหายืนเซตสบายเลยเพื่อนๆไม่ต้องไปวิ่งตามหาบอลนะครับซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของวิภาวีนะครับส่วนในเรื่องเกมรุกโอ๊กว่าใช้เวลาในการปรับจูนใช้เวลาในการปรับตัวเล็กน้อยโอ๊กเชื่อว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแมตช์หน้าโอ๊กเชื่อว่ามดจะมีบทบาทในเกมรุกมากขึ้นอย่างแน่นอนครับซึ่งมุมมองของโค้ชเนี่ยดูจากการให้สัมภาษณ์ของโค้ชนะโอ๊กมองว่ายังไงโค้ชก็ให้โอกาสมดวิภาวีอย่างแน่นอนครับ ทีครับเราไปดูคอมเมนต์หลังเกมกันสักนิดนึงครับที่ก็มีช่องเกาหลีนะครับได้เอาไฮไลท์มาลงนะครับและคอมเมนต์หลังเกมที่ทางด้านของฮุนไดเจอกับเปเปอร์จะเป็นอย่างไรนะครับเราไปเริ่มกันเลยนะครับคอมเมนต์แรกครับเขาบอกว่าปาร์คจองอาเนี่ยดูมีประสิทธิภาพแย่ลงนะโดยเฉพาะการรับเนี่ยซึ่งถือว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่การโจมตีก็ตีได้ไม่แรงเหมือนเดิมฉันคิดว่าปาร์คอึนโซเนี่ยทำได้ดีกว่าเนี่ยแอบเห็นด้วยนิดนึงเพราะว่าวันนี้ปาร์คจองอาเล่นเกมรับไม่ค่อยดีนะครับการโจมตีก็ดูจะไม่รุนแรงสักเท่าไหร่นะครับโอเคเห็นปาร์คจองอาตีได้แรงกว่านี้นะเพราะฉะนั้นมองว่าต้องรอให้จังหวะเข้าที่เข้าทางก่อนครับเพราะว่าเหมือนปาร์คจองอาเนี่ยเพิ่งจะหายเจ็บกลับมาด้วยเนาะ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าวิภาวีเนี่ยมีการโจมตีที่รวดเร็วมากๆผู้เล่นของฟิลิปปินส์ก็รวดเร็วมากเช่นกันและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าโมม่าเนี่ยยังแข็งแกร่งเหมือนเดิมส่วนวิภาวีเนี่ยก็ทำผลงานได้ดีเล่นเกมรับได้ดีถึงแม้ว่าจะเป็นนัดแรกก็ตามและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่ามาจานาผู้เล่นของฟิลิปปินส์เนี่ยทำได้ดีมากๆการโจมตีที่รวดเร็วนี่ถือว่าเป็นผลงานชิ้นเอกของฟิลิปปินส์เลยก็ว่าได้และคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าถึงแม้ว่าตอนนี้วิภาวีจะไม่ได้มีบทบาทในการเล่นเกมรุกมากสักเท่าไหร่แต่ฉันก็เห็นแล้วว่าเขามีศักยภาพในการเล่นเกมรับมากจริงๆฉันเชื่อว่าเขาจะเล่นเกมรุกได้ดีอย่างแน่นอนรีบๆโยนให้วิภาวีนะ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาพูดประมาณว่าปาร์คจองอาเนี่ยน่าจะทำได้ดีกว่านี้ฉันเชื่อว่าในอนาคตปาร์คจองอาน่าจะทำได้ดีกว่านี้ประมาณนี้นะครับและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าวิภาวีเนี่ยเป็นคนที่กระโดดลอยตัวอยู่กลางอากาศได้สูงมากๆและได้นานมากๆโชคดีนะวิภาวี และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฉันอยากดูทีม IBK เล่นแล้วตอนนี้น่าจะอยากดูกัปตันผู้เล่นนะครับเพราะว่าตอนนี้ทีมที่มาจากไทยนะครับที่ทีมชาติไทยเนี่ยมีนักกีฬาไปเล่นนะครับอย่างทีมไฮพาสแล้วก็ทีมฮุนไดเนี่ยเล่นไปแล้วส่วน IBK เนี่ยจะเล่นในวันพรุ่งนี้นะครับเวลา 5 โมงเย็นเนาะและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าวิภาวีเนี่ยสู้ต่อไป และคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าวิภาวีเนี่ยเป็นส่วนสำคัญของทีมเลยนะถึงแม้ว่าจะทำคะแนนได้ไม่เยอะแต่เขาสามารถเล่นเกมรับได้ดีมากๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเขาขออวยพรให้นักกีฬาไทยเนี่ยประสบความสำเร็จในการเดินทางมาเล่นในโควต้าเอเชียเพราะเขารู้อยู่แล้วว่านักกีฬาไทยเนี่ยมีมาตรฐานที่สูงในทางกลับกันเขาก็หวังให้นักกีฬาเกาหลีเนี่ยได้เรียนรู้อะไรมากมายจากนักกีฬาไทยเช่นเดียวกันขอบคุณมากนะครับที่อวยพรให้นักกีฬาของเราเนาะและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าผู้เล่นของฮุนไดเนี่ยได้รับอาการบาดเจ็บหลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็นโกเยริมหรือว่าฮาวังมินคยองทำให้วิภาวีเนี่ยลงมาเสริมผู้เล่นแล้วก็ทำได้ดีมากๆในการอุดรอยรั่วเสริมสร้างเขาเรียกว่าอุดรอยรั่วได้อย่างมีประสิทธิภาพประมาณนี้นะครับและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่ายัสมินเนี่ยไม่สามารถเทียบกับโมม่าได้เลยในเกมวันนี้ต้องยอมรับกันจริงๆว่าโมม่าทำได้ดีกว่ามากๆและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าเปเปอร์เนี่ยเสิร์ฟล้มเหลวไปเกือบ20 ครั้งมันจึงทำให้พวกเขาเนี่ยได้ไปเพียงแค่1เซตเท่านั้น และคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าวอลเลย์บอลเนี่ยวัดกันที่เกมรับและเกมรุกและวันนี้ทีมฮุนไดก็ทำได้ดีกว่านะและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าวิภาวีเนี่ยเป็นคนที่กระโดดสูงมากๆสไตล์วิธีการเล่นเนี่ยดูคล่องตัวมากๆฉันเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยวิภาวีเนี่ยจะแข็งแกร่งขึ้นอย่างแน่นอนและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเกมวันนี้ต้องยอมรับเลยว่าเปเปอร์เนี่ยเล่นไม่ดีเลยและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าถ้าพูดกันอย่างตรงไปตรงมาแล้วเนี่ยเปเปอร์ไม่โอเคมากๆในการเล่นวันนี้และคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่านักกีฬาไทยเนี่ยมีพื้นฐานที่ดีมากๆนะไม่ต้องห่วงเรื่องคุณภาพเลยฉันเชื่อว่าให้เวลาอีกสักนิดหน่อยนักกีฬาไทยในแต่ละทีมเนี่ยต้องทำผลงานได้ดีอย่างแน่นอนและนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนเกาหลีนะครับที่ส่วนใหญ่พวกเขาก็มองเห็นศักยภาพของนักกีฬาของเรานะครับแล้วเขาก็ชื่นชมมาด้วยนะครับว่ามดวิภาวีของเราเนี่ยมีทักษะที่ดีนะครับวิธีการเล่นเกมรับเนี่ยยอดเยี่ยมมากๆกระโดดสูงมากลอยตัวกลางอากาศดีมากนะครับส่วนในเกมรุกเขามองว่าถ้าให้เวลาในการปรับตัวให้เวลาในการปรับจูนกับคิมไดอินอีกสักหน่อยเนี่ยเขามองว่าวิภาวีเนี่ยจะต้องระเบิดฟอร์มออกมาอย่างแน่นอนนะครับซึ่งโอ๊คก็เห็นตรงกันเลยทีเดียวโอ๊ครู้สึกว่าในเกมรุกเนี่ยอาจจะต้องปรับจูนเล็กน้อยแต่ในเรื่องเกมรับเนี่ยวิภาวีเนี่ยมาแน่นอนอยู่แล้วครับไม่มีเรื่องอะไรที่จะต้องตำหนิเลยนะครับและนี่ก็เป็นเนื้อหาใจความทั้งหมดที่โอ๊คนำมาฝากเพื่อนๆนะครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่ามันก็น่าอิ่มอกอิ่มใจนะที่ไม่ว่าจะเป็นสื่อเกาหลีหรือแฟนเกาหลีนะครับเขาก็ได้ชื่นชมนักกีฬาของเรามานะครับและพวกเราเนาะก็ขอเป็นอีกหนึ่งแรงเชียร์แรงใจนะครับให้นักกีฬาทุกคนเลยไม่ว่าจะเล่นไปต่างชาติหรือว่าจะเล่นในประเทศของเราขอให้ทำผลงานได้ดีครับขอให้ฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่ดีของทุกคนนะครับและสำหรับวันนี้ครับโอเกอร์ขอตัวลาไปก่อนนะครับเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับแต่ต้องคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับและใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งก็สามารถกดให้กันเพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับวันนี้โอเกอร์ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ